สวัสดีค่ะ ช่องฟินแลนด์ไทยการ์เด้นนะคะมื้อนี้อีพาไปเบิงตลาดสักหลงนะคะ ตลาดสักหลงอยู่ตรงไหนอยู่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์เด้อค่ะ ระยะทางจากอำเภอหล่มเก่าก็ประมาณ ห้ากิโลได้ประมาณห้าโล หรือบ่ถึงบ่แน่ใจค่ะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ เส้นทางที่เดินทางจากอำเภอหล่มเก่าไปเด้อค่ะ นี่ค่ะ โซเฟอร์ค่ะ ต้นโอโซนค่ะ เดี๋ยวไปถึงตลาดแล้วกะ คอยเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ นี่ถ่ายเส้นทางให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ เข้าทางตลาดสักหลงเด้อค่ะ เป็นตลาดสะบ้านสะบ้านนะคะ ของขายของสาวบ้านสาวซองหลายๆ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะ ว่ามีของขายอย่างใดค่ะ นี่นะคะ ปากทางเข้าตลาดสักหลงนะคะ ขับมาทางแยกถนนสายหล่มสักหล่มเก่า แล้วก็แยกมาแยกซ้ายมือถ้ามาจากเอ่ออำเภอหล่มเก่านะคะ ถ้ามาจาก อำเภอหล่มสักก็แยกเข้าเลี้ยวขวามือนะคะ นี่คือทางเข้านะคะอ้าวนี่เด้อค่ะ มาเจอแม่ค้าขายปลาดุกพอดีค่ะ ก็อย่างคะเนี่ย
หมกปลาซิวจ้า
หมกปลาซิว หมกเองที่คะ น้ำปลาขะแยงอืม อ่าหมกปลาซิวก็มีหมกเท่าไหร่จ้า
สิบบาท
สิบบาทนะคะสิบบาทนะคะ นี่นะคะหนมเบื้องก็มีนะคะ ขายยังไงคะหนมเบื้อง
กระปุกละสี่สิบ
อ่ากระปุกละสี่สิบเองนะคะ นี่มาดูวิธีทำหนมเบื้องเด้อเนี่ย นี่ค่ะ อ้าวนี่แตงโมนะคะ โอ้นี่มีป้ายราคาพร้อมเด้อค่ะเนี่ย นี่ของกินของยากเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ขนม
ขนมกุ้ยช่าย
กับขนมกุ้ยช่ายก็มีนะคะ เออ ค่ะนี่นี่ไข่มัน ไข่
ยี่สิบห้าค่ะตัดได้แบ่งได้นะคะ
ของสดก็มีนะคะ ของสดก็มีนะคะ ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะคะ อ้าว ตรงนี้ก็มีการละหนึ่งร้อยนะคะ ตลาดสักหลงนะคะ มาซื้อได้เลยค่ะ มีของทะเลนะคะ นี่นี่นี่ นี่ค่ะ นี่อยู่ตรงนี้เด้อค่ะบ่ไก่เด้อค่ะ ถัดมาจากร้านกุ้งก็เป็นร้านลูกชิ้นเด้อค่ะเนี่ย นี่
ได้เอาเท่าไหร่คะ แปดสิบค่ะ
อ้าว นี่นะคะ มาซื้อปลาไหมคะได้กี่อันนี้เท่าไหร่แปดสิบนะคะ อุดหนุนนะคะ ครึ่งกิโล แล้วก็นี่ปลาบดนะคะ อืม นี่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มี มีปลาไอ้นี่นำเด้อค่ะเนี่ยผู้ใดอยากกินปูกินปลา
ปลาสังขวาสค่ะ
ปลาอย่างก็ค่ะเนี่ย
ปลาสังขวาสค่ะ
สังขวาสแล้วตัวตัวเด่น
ปลาตะเพียนทองค่ะ
ตะเพียนทองนะคะ กิโลเท่าไหร่จ๊ะ
อ่าตะเพียนทองหกสิบค่ะ สังขวาสร้อยห้าสิบ
โอ้ รสชาติมันเป็นยังไง คือปลาตองนี่ดิ
ไม่ค่ะ อันนี้จะกิน อ่า อร่อยกว่า ตัวนี้มันจะเป็นเนื้อเหมือน อะไรไง เนื้อมันจะนิ่ม
โอ
มีจะมีความหวานแล้วก็มัน
้ โอ้ แม่ค้าแถมให้พร้อมเด้ออ่ะแม่ค้าอยู่ตรงนี้เลยค่ะแม่ค้าใจดีเด้อค่ะเนี่ย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ถ้าพูดดีๆให้ฟรีก็ได้นะคะ <laughs> นี่ถัดมาก็เป็นร้านผลไม้จ้า
โลละหกสิบ อะไรคะ ดูก่อนนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะร้านผลไม้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะมะม่วงก็มีเด้อค่ะมะม่วงหลงฤดูหรือไหนก็บ่รู้จักค่ะแม่เอานี่ อยู่ตลาดมาซื้อเด้อค่ะส้มดีค่ะคุณยาย
สวัสดี
เอามาขายอะไรอย่างคะคุณยายคะ ขายปลาหนองเฮาติ
ปลาหนองค่ะ
ปลาหนองติหนองสะ
ปลาสระนาเฮาค่ะ
โอ้ปลาธรรมชาตินี่นะเนาะ
ค่ะ
ดูดน้ำแล้วเขาก็เอาขึ้นมาขายมันบ่
ค่ะดูดน้ำแล้วเขาก็เอาขึ้นมาขายค่ะ
โอ้แล้วสะอยู่ไหนคะไกลบ่คะ
อยู่ทางนาดงค่ะ
นาดงติโอ้นี่นะเอาเด้อผู้ใด
นาดงนา ตำบลตาลเดี่ยว
จ้าตำบลตำตาลเดียวเออนี่
สี่สิบค่ะเนี่ย
นี่ค่ะปลาหนอง
อ๋อเขาลวกเหรอ
ปลาตะเพียน
เอาบ่คะ
นี่ค่ะปลาหนองปลาหนอง
อันรถให้มันก็ได้ปลารถอ่ะเขาเคยได้ต่ำขายสามร้อยเขาลดให้มันสองร้อยแปดสิบอุดหนุนปลาหน่อยจ้ะ
จ้านี่แม่ค้านะคะ
ค่อยเหมา ค่อยเหมาเขา
ไล่ไปเป็นแล้วก็เรียนภาษาอีสานนะครับปลาเข็งปลาคอนะ
จ้าเออนี่ค่ะ
เออให้เขารู้เด้อ
อ้าวอันอย่างก็อันอย่างเขาภาษาอีสานอ้าว
นี่ปลาเข็ง
อันนี้ปลาอ้าวสัมภาถามหน่อยค่ะอ้าวคนสันทัดนะคะมาซื้อปลาอันอย่างก็ปลาพื้นบ้านของเอิญอย่างก็ค่ะเนี้ย
ปลาหมอคือปลาเข็งครับ
ปลาหมอคือปลาเข็งมันบ่นี่บ่ปลาเข็งปลา
ปลาเข็งครับปลาเข็ง
ถ้าภาษาไทยไทยลม
ปลาหมอ
ปลาหมอ
จะภาษา
อ๋ออันนี้
อันนี้นี่เด็กเขาเอิ้นปลาอย่าง
ปลาปาก
ปลาปลาปากเออ
คือปลาปลาตะเพียน
เออปลาปากปลาปากนะคะ อ้าวภาษาหล่มวันละคำนะคะ ปลาตะเพียนก็คือปลาปากแม่นปะคะ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
แม่แม่สวัสดีครับ
อันนี้คือ อันนี้คืออันนี้คือปลาคอน้อยเนอะเอออันนี้ปลาคอน้อยปลานาบ้านเฮาเนี้ยเนอะมั้ง เออปลาคอน้อย
ปลาปากปลาเข็ง
เออนี่นี่
ปลาที่คุณนี่เหมือนกัน
<laughs> อ้าวนี่ค่ะอ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีอ้าว นี่นี่อยู่ท้ายรถก็มีเด้อค่ะ
ปลารถ
นี่อันนี้ปลาอย่างคะปลารด เออปลารดแล้วทีนี้ภาษาไทยแปลว่าปลาอย่างปลาก็ปลารดนั่นสิ
เออภาษาเปรมเหรอ
บ้านเขาเอิ้นปลาหลด
บ้านเขาเอิ้นปลารดแล้วภาษากลางภาคกลาง
ภาษากลางนี่เขาเอิ้นปลาอย่างเหรอ บ่เห็นได้ยินชื่อ
อ่าปลาหลดนะเนาะปลาหลดอ้าวคุณยายปลาหลดก็ปลาหลดนะคะคุณยาย <laughs> อ่านี่เด้อค่ะตลาดสักหลงอะ นี่มีสองเพิ่นขายข้างในข้างนอกเด้อค่ะ
โนน้อยนึงเด้อ
นี่ โอ้คุณยายซื้อมะพร้าวเลยค่ะคุณยาย อันนี้มะพร้าวน้ำหอมดิ
หอม
ลูกละสิบบาทเนาะ
เผาแล้ว
จ้ะ
เผาแล้ว
เผาแล้วเนาะ โอ้จ้ะจ้ะค้าใจดีเด้อขอถุงเพิ่นเพิ่นก็ให้เด้อค่ะคุณยายขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ นี่ ลูกละสิบบาทเองนะขายทุกมื้อบ่ค่ะคุณยาย
ขายทุกวัน
ทุกวันอ้าวมะพร้าวราคาถูกอยู่ตรงนี้เด้อค่ะ ลูกละสิบบาทเองค่ะสิบบาทนะคะ
วัน
จ้าจ้าจ้า
ใหญ่ก็สิบห้าลูกเล็กก็สิบบาท
ค่ะเนาะมาขายทุกมื้อเนาะคุณยายเนาะจ้าจ้าจ้าอ้าวเพิ่น
แก้วเคยกินไหม
บ่
หมกอร่อย
หรือ พร้อมเด้อผู้ใดบ่ต้องไปหั่นยากนะมันติดมือเด้อค่ะนี่มันมีอยู่ตรงนี้เด้อค่ะของคุณยาย อ่าถุงเท่าไหร่
อ๋อในกำลังมาผ่านนะแม่
อืม บางหนึ่งนี่ฝั่งซ้ายนี่มาเบิ่งฝั่งขวาเด้อค่ะนะ นี่เพิ่นก็ขายสินค้าทั่วไปเด้อ มีหลายอย่างเนาะเออมะนาวนี่ค่ะขายเองเลยค่ะขายเองเลยค่ะเออเอามะนาวออร์แกนิกนะคะ จ้า มักได้ผักคาดอ้าว อ่านี่นี่ค่ะผักคาดนะคะนี่ อ่านี่ค่ะคือผักคาดเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นเบิ่งไว้เด้อค่ะมันอียิปต์แล้วก็เนี้ย อ่ามันบ่ใครมีให้เบิ่งแล้วนะคะผักคาดอันนี้ เออผักกาดอ่านี่ผักคาดนะคะ อันนี้ผักกาดซอมเออแล้วก็นี่ ผักพึกผักพึกผักพึกภาษาภาคกลางก็คือผักพองเนาะ เออนี่กำละสิบบาทสิบบาทแม่นบ่คะเนี่ย โอ้นี่นี่นี่ค่ะค่ะค่ะห้าบาทสิบบาทเด้อค่ะนะ โอ้ มะเขือเครือก็มีเด้อค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณยาย ขายอะไรคะ ขายมะพร้าวนะคะเอาไปลง เออร้านอยู่ตรงนี้นะ นี่ร้านคุณยายคุณป้าอยู่ตรงนี้เด้อค่ะเนี่ย
ยายค่ะคุณยาย
โอ้ยเจ้านี่ก็ขยันอย่างเนาะมาขายของแล้วก็บอกให้เสีย
อยากได้เงินนะ
บ่แมนบอกให้เสียเวลาหยิบมา
อยากได้เงิน
หยิบผ้าถุงไปนะ
อยากได้เงิน
ฮะ เออโอ้โอ้เดี๋ยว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 เอามาซุเอามานี่นะคะคุณน้ากำลังอีโคกำลังอีขายผ้าถุงเด้อผ้าถุงสวยๆนะคะเนี่ย
โอ้ตายแล้วเอว
แล้วนี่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 ค่ะ เท่าไหร่ผืนนึงเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้เฮ้ยนี่ตรงนั้นน่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้ใส่ปะ ฮะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
นี่ค่ะ
เอาแว่นสาว โน่ทายแต่สิ้นอย่าทายคนมันขี้ลาย
นี่ โอ้ ขี้ร้ายเขาแต่ผู้ดีเขาก็เอาแล้วอันนี้สวยสวยแล้วค่ะ
ขี้ลายค่ะ ใช่ไหม
นี่คืนเท่าไหร่คะ
อันนี้ถ้าเป็นไหมไทยเขามันจะตกสามพันห้าร้อย
เลย นี่ตีใหม่แท้
จ้ะอันนี้ใหม่บ่แม่นไหมพื้นบ้านเฮาไหมสุรินทร์ไหมเนี่ยใช่ไหม
โอ้ใหม่พื้นบ้าน ใหม่สุรินทร์ซื้อดิ
ใช่ถ้าเป็นไหมบ้านเฮาอ่ะมันอยู่ที่สามพันกับห้าร้อยนี่
อ๋อ ดิอืม
ลายแบบนี้มีขั้นน้อย
โอ
แต่อัน้นี่มันบ่แม่นไหมมันเป็นผ้าฝ้าย
โอ้เป็นผ้าฝ้ายซื้อๆเนาะอืมสวยอยู่
จ้า อืม
แล้วนี่ผืนเท่าไหร่
อันนี้มาเย็บให้เขาน่าจะอยู่ที่ประมาณ พันห้าเนี่ย
พันห้าติโอ้เป็นไหมเทียมว่างั้นเถอะ
จ้า เป็นไหมเทียมแต่ตีนไหม
โอ้ตีตีนไหมโอ้สวยค่ะสวยค่ะ
อืมตีนไหม ยี่สิบจ้า
แม่ค้านี่ค่ะขยันขนาดขายขายถึงมะขามมะพร้าวบ่พอมาเย็บผ้าถุง
มะพร้าวเผานี่มะพร้าวปลูกเองนะคะมะพร้าวน้ำหอม
เออ ฮะเออ
อันนี้ยอดมะพร้าวอันนี้มะพร้าวเผา
เออนี่ หารายได้พิเศษพร้อมเด้อมือบ่ว่างอ่ะแล้วเจ๊อย่าตังไปไว้ได้
โอ้ยสาธุ
ฮะ
รถสองคันค่ะ
<laughs> รถสองคันดิ เออ เอาเอาเอา ขอให้ขายดิบขายดีเด้อค่ะจ้าจ้าขอบคุณนะคะจ้าจ้าจ้าอ่านี่ห่อหมกนะคะห่อหมกก็อย่างค่ะขี้เหล็ก หมกขี้เหล็ก หมกหน่อไม้ นี่ค่ะผัก สิบบาทนะคะสิบบาทนะคะสิบบาทนะคะคุณยายมาขายผักพืชผักนะคะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะขายไม่แพงนะคะสิบบาทสิบบาทนะจ๊ะ ขายจ้าขายขายจ้าขายจานละยี่สิบบาทของคุณยายนะคะมะนาว มะนาวออร์แกนิกนะคะนี่สินค้านะคะ
สารค่ะ
ปลอดสารนะคะขอบคุณมากนะคะคุณยายถามคุณยายคุณยายแล้วคุณยายมาขายผักขายหญ้านี่สบายใจมั้เป็นงานอดิเรกมันปะคะ อยู่บ้านฮะ งะ ความสุขเนาะเออได้เงินพร้อมเนาะคุณยายเนาะจ้า <laughs> แล้วคุณยายอยู่บ้านไหนคะ
อยู่ วังฮู
วังฮูอ๋อบ้านวังวังฮูก็คือ วังรูนะคะอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะคุณยายอะไรคะโทษที
คุณยายแต๋ว
อ้าวคุณยายแต๋วค่ะ <laughs> นี่ นี่คุณยายแต๋วนะคะขายอยู่ตรงนี้นะคะนี่นี่นี่เข้ามาตรงนี้ทางแยก อ่าขวามือเป็นรถขายปลา ข้างหน้าเป็นผลไม้แล้วก็เดินเข้ามาซอยนี้ก็เจอคุณยายแต๋วอยู่ตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะคุณยายค่ะ อ้าวผู้ใดบ่เคยเห็นหอยเชอรี่มาเบิ่งเด้อค่ะนี่ถุงเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
อ้าวขายนะขายถุงละห้าสิบบาทนะคะอยู่ตรงนี้นะคะนี่หอย นะคะนี่ นี่ไก่ก็มีเด้อค่ะกระถินไก่ก็มี อ่านี่ไก่ อันนี้กระถินนะคะนี่บ่ต้องไปแกะยากเด้อค่ะกระถินนะคะสิบบาทเองค่ะนี่ ผักก็มีนะคะ อ่าฝั่งนี้ก็มีค่ะตะไคร้เด้อค่ะไก่ นี่
ประหยัดเอาค่าไว้เอาน้ำใจไว้ ที่ยังไข่อะ
นี่ค่ะ ค่ะอันนี้คือ คืออย่างกับบังข้าวหลาม อ่านี่คือบังข้าวหลามเด้อค่ะผู้ใดอยากเฮ็ดข้าวหลามกินบ่ต้องไป ตัดยากเด้อเพิ่นตัดมาไว้อยู่ในตลาดสักหลงนี่เด้อค่ะมาซื้อได้เลยค่ะนี่ นี่มะกะทันนี่มะกะอันนี้จ้าของเราเองเนาะ
นี่ก็สามรสจะอร่อยก็ชิมได้
จ้ะ
ชิมเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวชิมนะคะเออโอเคไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
อร่อยนะคะนี่ชานม
จ้ะอันนี้ชาอันนี้ชานมอันนี้สามรสเนาะ รูปจุ่มจิ๋มนะหักดีเนาะ อ้าวว่างเด็กก็คุณยายมันนึงยะ ให้พกเงินมาหลายๆถ้ามาตลาดสักหลงนะเป็นบ่ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะสินค้าเพิ่นก็ขายมัดละสิบบาทเลยค่ะ นี่มะนาวก็มีเด้อค่ะกองละสิบบาท
แป้นลำไผ่
จ้าเป็นลำเอาแป้นลำไผ่โอ้อันนี้คือ
ค่ะแป้นลำไผ่เนี่ยเนี่ย
อ่า
ไหลไป
ค่ะ อันนี้นะคะคือแป้นลำไผ่นะคะพัน
เนี่ยเปลือกบาง
เออเปลือกบางๆอย่างนี้เด้อเนี่ยเปลือกบางๆนี้ผู้ใดมาซื้อค่ะ อ้าวนี่
เนื้อให้ดูตรงนี้ นี้
โอ้นี่เป็นแบบนี้เนาะ แป้นลำไผ่
มีเม็ด
บ่มีเม็ดบ่
มีมีมีน้อยเดียวกลางน้อยเดียว
ไรเม็ดบ่ของยาย
มันบ่ไรเม็ดค่ะมันมีอยู่น้อยเดียวกลาง
โอ้นี่จานละยี่สิบบาทนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะมะนาวแป้นลำไผ่นะคะ นี่กระเทียม นี่ร้านผลไม้ก็มีเลยละมุดเด้อค่ะนี่ ถุงละยี่สิบบาทเองนะคะนี่ นู่นค่ะ ไปสุดนู่นเด้อค่ะนู่นลายจ้ะ นี่ค่ะผักพื้นบ้านเขาเด้อค่ะเนี่ย ใบอีเลิศนี่นี่ ไก่เนาะคะนี่อันนี้อันนี้เขาเรียกไก่บ้านบ่ อันนี้ไก่บ้านที่เนี่ยร้อยสามสิบเนาะ อ่าไก่พันไข่โอ้ไก่พันไข่ อ่าผู้ใดจะกิน นี่ไก่บ้าน ไก่บ้านนะคะ แล้วก็กบก็มีนะคะนี่
มีกบสดกบครัวปลาหลดจ้า
โอ้อันนี้ปลาหลดเนาะ ปลาหลดแห้งแล้วมั้ง
ปลาหลดสดค่ะ
อ๋อปลาหลดสด อันนี้ปลาหลดสดนะคะ นี่ถุงเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบจ้า
ร้อยห้าสิบแล้วก็กบล่ะถุงเท่าไหร่อ่ากบถุงละร้อยนะคะ นี่ผู้ใดจะกินกบกินเขียดกิน ไก่บ้านไก่ซองอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ นี่
ไก่ตัวละร้อยสามสิบที่นี่มี
ฮะ อ่านี่ไก่ร้อยสามสิบเองนะคะ นี่ นี่ร้อยสามสิบนะคะ โอ้เป็นตาซื้อเนาะ เป็นตาซื้อเนาะอืมเอาผู้ใดผู้ใดสนใจซื้อไปบะไปบนไปแก้บะแก้บนไก่บ้านคนขายอยู่ตรงนี้เด้อค่ะเนี่ย จ้าอ่ะโฆษณาขายเองเลยค่ะนี่ขายจะขาย <laughs> อ่านี่กระผัดมาก็เป็นร้านผักเด้อค่ะ นี่ร้านผัก เป็นร้านเห็ดค่ะนี่เห็ด เห็ดนางฟ้าเห็ดต่างๆ ขายอยู่ตรงท่าย่างเลยมาไกลๆเด้อเด้อค่ะเนี่ย นู่นตั้งปากปากทางแล้วก็ย่างเลยมาเด้อร้านขายเห็ดเพิ่นอยู่ตรงท้ายนี่เด้อค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ร้านขายเห็ด นี่นะคะ มีปลาแห้งปลาข่ายเด้อปลานิลอันนี้ปลานิลแดดเดียวแม่นบ่ อ่า นี่ปลาอย่างคะเนี่ย ปลาจีนนะคะปลาช่อนนะคะนี่ขายอยู่ตรงนี้เด้อค่ะเนี่ย นี้นะคะ ถัดมาก็เป็นอาหารสำเร็จเด้อค่ะเนี่ย อ้าวผู้ใดมา อ่า อันนี้ คืออะไรเอ่ย อ่าไก่ไต่น้ำไก่ไต่น้ำแล้วนี่ลาบเป็ดลาบไก่ ลาบไก่บ้าน หมกลาบปลานี่ค่ะ ลาบปลายี่สกนะคะ ก็หมกหยวกนี่ค่ะเพิ่นเฮ็ดป้ายไว้พร้อมเด้อค่ะราคา เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
ขายได้เลยค่ะปลา
อ่ะ
สามถุงห้าสิบจ้ะแม่
จ้าขายจ้าขายสามถุงห้าสิบสามกระทงห้าสิบนะคะ อันนี้ก็กำละเท่าไหร่คะสิบบาทสิบบาทนะคะ อยู่ที่ตลาดสักหลงนะคะสิบบาททั้ง
สิบบาทค่ะ
จ้าสิบบาทเองนะคะอ่าเลขเข้ามาเลขเข้ามานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ผัก อะไรก็อยู่ตรงนี้หมดนะคะนี่ อ้าวผู้ใดบ่เคยเห็นยายนางเบิ้งว่าย่านางเป็นเครือๆแล้วก็เพิ่นก็อีกคั้นมาให้พร้อมเด้อค่ะเนี่ย เออ นี่เพิ่นคั้นมาก็ถุงเท่าไหร่คะคั้นแล้ว อ้าวสิบบาทบ่ต้องไป อ้าวนี่ค่ะ แตงแตงกองเท่าไหร่คะ
กองละยี่สิบบาท
อ้าวแตงกองละยี่สิบบาทเองเด้อค่ะมาขายอยู่ตรงนี้เด้อค่ะเนี่ย อ่าเพิ่นมาค่ะเออนี่ค่ะ แตงกันอย่างค่ะลูกสวยจัง
ร้าน
แตงร้านนะคะ แตงแบบนี้เอาไปดองได้เด้อค่ะเนี่ยอืม กองละยี่สิบดิ
เนื้อมันลาจาก
เนื้ออะไร
อ้าวอ้าวบางนึงนี้อุดหนุนเข้ามามื้อนี้ได้แตงอีกเด้อค่ะ นี่เพิ่นใกล้หมดแล้วมาซ้ำให้เพิ่นเด้อค่ะ นี่ซ้ำให้เพิ่นถุงละยี่สิบบาทเองเด้อค่ะ อันนี้มะขามน้อย เออ
ค่ะมะขามพวงละสิบบาทจ้า
เอาสิบบาท อ้าวผู้ใดแพ้ท้องแพ้ไส้มาตรงนี้เด้อค่ะ เพิ่นขายมะขามดิบเด้อค่ะเนี่ย
ถุงละสิบบาท
โอ้เบาแล้วน้ำลายแตก <laughs> ใส่ปลาร้าเนาะ
จะถุงเด้ค่ะ
บ้านมีค่ะ บ้านมีค่ะ แล้วก็ผักซีลาวนี่ไปทอดใส่ไข่เด้อค่ะ
ห้าบาทเองค่ะ
นี่ห้าบาทเนาะของละห้าบาทเอง ค่ะ นี่ผักนี่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ
และมีพระครูสุพัชรพรเจ้าคณะตำบลหล่มสักเขตสองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในงานพระป่า
เอาแบบลอยขึ้น
ค่ะมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ มื้อหน้าถ้ามีโอกาสมาสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกค่ะ มื้อนี้ถ่ายบ่หมดค่ะค่ำก่อนนะคะ ขอบคุณแหละ มากๆนะคะ ที่ท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ช่อง Finland Thai Garden นะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ